ไม่ได้ค่ะนะเสื้อผ้านักเรียนต้องสะอาดนะ
พ่อใหญ่ซิดมาแล้วพ่อใหญ่ซิดมาแล้ว
พ่อแม่ พ่อแม่ใส่เสื้อผ้าไม่สะอาดไม่เป็นไรแต่ลูกลูกไปโรงเรียนต้องสะอาดไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวเออกลัวลูกโดนเพื่อนล้อไอ้ว่าสวยแต่พ่อเที่ยงจะออกมากอ๋อเห็ดเพอที่นี่หาเองค่ะทุกคนต้องไปแล้วไม่ได้แม่แม่ FC เพิ่นซื้อให้เดี๋ยวพี่พี่แม่แม่ FC เพิ่นซื้อมาฝาก น้องนุ่นบอกลูกชายคนโตเป็นหนุ่มแล้วสิคะอยู่มหกค่ะ คนโตอยู่มหกก็เตรียมหามหาลัยแล้วฮะอ๋อบอกว่าเราเป็นคนเทียงถ้ำถ้ายางออกมาพี่น้องเอ้ยเอ้ามึงเอาใบยางเลียมหลังอ่ะใบบักย่อมบ่
มือ
เอามือบ่อ๋อไม่รู้ว่าใบบักย่อมเล็บหลังให้คนนิยมชมชอบ
ย่าชีไปกะเพราสู้กินนะ
โอ้มันมีอันกินอยู่ในที่ป่นปลาทู
นี่ปนปลาทูกินอะไรแซ่บไปไหน
โอ้
ต้มหน่อไม้
อยากกินปนปลาทูสิมาไก่ปะเนี่ย
ตอนนี้ครัวให้เพราะนั้นถ้าหากว่า มันออกเนี่ยไม่รีบไปหาเลย
มากินกินกินต้มหน่อไม้กับบ่าวบ้านนา
โอ้กิน
โอ้ปลาทูก็จงมาให้โตอยู่ตัวหนึ่ง
เห็ดเพาะเมนูไหนอร่อย
อ่าตามแจ่ว
นี่ยัง
เวลาตายกันนะ
เอ่อ แกงก็อร่อย
แล้วแต่
คั่วก็อร่อยคั่วแห้งอ่ะคั่วแห้งกินเหมือนขนมขบเคี้ยวทุกคนแต่ใส่เกลือนิดหน่อย
โชคดีโชคดี
ผงนัวสักหน่อย
เพื่อเลย
แล้วก็ผัดกะเพราก็
เพื่อเลย
เวลาตายหักอย่าติดตลกได้จังหน่อย
อร่อยนะ แต่ว่าเห็ดเผาะนี่จะผัดกะเพราก็ต้องผ่าครึ่งก่อน
โอ้
ขนม
ผ่าผ่าลูกมันก่อนนะ
ขนม
ก็ซอสพริก
อืมหรือไม่ก็บางคนก็อาจจะเป็นแบบผ่าหลายหลายส่วนก็ได้ผ่าสองส่วนสามส่วนสี่ส่วน
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
เป็นหนุ่มแล้วต้องพกหวีแล้วโอเคครับเพื่อนเข้าแถวแล้วลูก
นี่โห
ครับ
ไปครับ
เอารถเอาเป็นถุงนั่นล่ะ
เออ
เอาเป็นถุงรถเออ
เออสิบสอง สิบสองก็ทั้งหมดมันสามสิบสี่สามสิบสี่ห่อก็เราก็นับไป
สามแพ็คสามแพ็คก็เป็นสามสิบหกแถมเงินสิบบาท
วาย
อืม เอาเลยก็เอาอีก
เออ จะได้ไม่ต้องแกะ
อันนี้รสอะไรนี่
นะ อันนี้รถรถใหม่รถใหม่ มันก็อันนี้ก็จะเป็นยี่ยี่สิบสี่เนาะ
อืม
เออยี่สิบสี่แล้วก็นับให้นั่นไปให้เป็นครบ
เออส่งไม่ลูกเขา
เออ
ยี่สิบสี่
เออ นั่นแหละยี่สิบสี่แล้วก็นับไป เพิ่มไป ทั้งหมดมัน
ไว้ลุงหน่อยก็กิน
มันเหลืออีกสิบห่อ
มันสนะแก
ไปซื้อหอใช่ไหม
เออ ก็น้องน้องเปรี้ยวก็ให้แอดมินน้อยด้วยเพราะว่าแอดมินน้อยเอาไปโรงเรียน
อ่า จ้า
นะจะได้ไม่ต้องซื้อ
จ้า แมน
เพราะว่าถ้าน้ำแข็งใสก็จะได้กินถ้วยเดียว
ไปเดี๋ยวนี้ได้กินหลายวัน
สองถ้วยก็จะหมด แต่ขนมก็จะได้กินหลายหลายวัน
หลายวัน
ค่ะพี่พี่วารีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่วารีนะคะนี่เลยได้มาแล้วนะคะสามสิบสี่ห่อ
จ้ะ
สองแม่ลูก
ค่ะ
ต้องให้แอดมินเอาไปกินที่โรงเรียนเยอะๆเลยล่ะ
ทั้งปี
เออ
วันละสองห่อ
น่าจะได้ประมาณสองเดือน
สองเดือนเพราะว่าน้องมีนจะไปเอาไปวันละสองซอง
เออ ไม่ หนึ่งหนึ่งก็ได้ประหยัด
นมมันมีอายุหมดหรือเปล่าหมด
ประหยัดค่ารายจ่ายของแม่
จ้า
อายุ
ไปด้วย
รีบกินใช่ไหม
แม่
เออ
เออ
อืมโอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ
อ่าโอเค ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่วารีเป็นค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างนี้เหรอหนึ่ง
อืม
สอง
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
สา ม
อันนี้คือกระสอบ
สี่
ย่าจะเอาให้เอาเอามาเอามาหมดเลยของน้องน้ำมนต์
คืออะไรปลาหมึกเหรอ
สี่อ่ะ
ก็จะนับให้น้องน้ำมนต์กับน้องโอม
ย่าเอาไปทั้งพวงเลยย่าน่ะ
อืม
สี่ห้า
เท่าไหร่นะสองคนเท่าไหร่นะเสือ
หกเจ็ด
สองคนสามสิบสี่ชิ้น
แปด
สามสิบสี่เนาะ
เก้าสิบชิ้นแล
อยู่นี่ห้าอ้ยู่นี่ห้าชิ้น
ว สิบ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 
ห้าชิ้นแล้ว
อันนี้เราไปกินกับกาแฟเนาะสิบเอ็ด
อันนี้ของโอมกับน้ำมนต์
อันไหน
สิบสอง
เออ
ไหนเดี๋ยวพึ่งนะคะ ยังไม่
สิบสาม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 สิบสี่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 สิบห้าห้าห้า
อันนี้ห้าอันนี้ห้าเลือแอนเลือห้า
สิบหกหก
ห้า หก
สิบเจ็ดหมดสิ้นสุดท้ายนะคะ
เจ็ด
FC จ๋า
เจ็ด แปด
นี่ก็คือ
เก้า
กาแฟตอนเช้าเช้า
สิบ สิบเอ็ด
อืม
ๆนะ
สิบสอง
เห็นไหมถ้าเอาขนมก็ได้ไปกินกับ
กาแฟ
สิบสองนะสิบ
กาแฟ
ตอนเช้าเช้าๆนะคะสิ
สาม สิบสี่
อันนี้ก็ นั่งรถเดินทางขึ้นเหนือลงใต้กินได้นะพกพาไม่เปียกไม่ชื้นไม่แฉะ
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดนี่คือของของของน้องน้ำมนต์
ของน้ำมนต์อ่า วางไว้ก่อนวางข้างบนก็ได้ย่าวางข้างบนแล้วก็เอาใหม่
อ่า
นี่นะคะ นี่ก็ไปดู
อ่า ต่อไปก็น้องโอม
ย่านะคะป้าที่บ้านครบแล้วนะคะ
อันนี้ของน้องโอม
อ่าเพราะว่าให้ย่าเป็นคนเลือกให้เนาะ
ขอบคุณ ขอบคุณคุณวาลีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า ก็เป็นออเดอร์น้ำแข็งใสแล้วนะคะ
ของพี่โอม
เพียงแต่ว่า
อันนี้พี่โอมเป็นวัยรุ่น
อ่าก็อยากให้นำขนมไปทานเนาะ
หนึ่ง
อ่า เพราะว่าบางท่านไม่ทานน้ำแข็งใส
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
เรียง
สิบสี่ สิบสี่แล้วก็ อ่าสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ้าว สิบเจ็ดแอน
ค่ะ อันนี้ของน้องน้ำมนต์เอาน้อง
กำลังจะทวงเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ของของพี่โอมของพี่โอมค่ะได้แล้ว
โอมน้องโอม ต่อไปของย่าคิ
ต่อไปของยาอาชี
ของย่าคิ อ่า
ยาอาชีนี่คือเป็น
สองถุงไม่ไม่พอใส่
อืม
ข่าวดีมีทุกวัน
ให้ทำไมเราไม่เห็นอันนี้วะ
วันนี้เรามีถุงบริการนะ เพราะเราซื้อถุงมาแล้ว
มีทุกชั่วโมง
สี่เนาะอยู่นี่สี่เนาะ
อ่า
เมาส์
สี่สี่แล้วเอาออกไปแล้วสี่แล้วเดี๋ยวสี่สี่แล้วสี่
อืม กระดาษก็ได้ขนมไปทานแล้ว
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดทั้งหมดสิบเอ็ดเด้อ
อ่า
สิบเอ็ดเนี่ยจะเอาหมดเลยสิบเอ็ด
จ้า เออ
สิบเอ็ด
เออ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้า
กดภาพตรงนี้ให้หน่อย
สิบห้า
ข่าวดีมีทุกชั่วโมง
อันนี้ห้าบาทเหมือนกันหมดเลยยังไง
จ้า
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดพอดี
โอเคค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณวลีมากๆ
ค่ะ
นะคะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ชช่วงนี้มี
ขอบคุณค่ะ
น้ำจากร้านกับร้านกาแฟน้ำน้ำหวานน้ำอะไรเยอะ ก็เลยเอาขนมไปทาน
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้จะของพี่โอม
อืม
อันนี้ของน้องน้ำมูลนะคะ
อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะจ้ะ
ได้แล้ว สามถุงอ่ะรอไอ้เปรี้ยว
จ้ะ
จับมือ จับมือก่อน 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 มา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 จับเลย
เราๆอยู่บ่ายจับมือเราๆอยู่
จับมือจับมือ จับมือ เออ เออ จับมือ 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 จับมือก็ จับมือ ไม่ จับมือ
เป็นยังหยางอยู่บ่าย
อืมจับไปมิจับไป จับนี้ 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 จับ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 อ่ะอ่ะจับจับจับนี้
อาหารเมื่อวานนี้อาหารล้อมันนั่นรถบ่กระดูกอันนั้นน่ะ
อยู่ อยู่รถเปรี้ยวไว้สิเลยเนาะมันเอาลงมาอยู่แล้ว
อยู่รถ
น้อย
เหรอ
วันนี้วันอะไรวะ
อ๋อวันนี้ชุดพละเหรอ
อืม สุดพละ
วันนี้มีน้อยมา
ไปไปเอ๊ะไปซื้อของเจ้าเราเราพาเจ้าเลย
ไป
ไอ้น้ำมันต์ดูมีน้อยอ้าวเพื่อนจะออกลูกพี่สแกนหลวง
ไปซื้อของก่อนเด้อมินเด้
มีน้อยมานี่แล้วมีน้อย
อ ซื้อของก่อนเด้อลูกเด้อ
อ้าวอายอายบาน
ไป
อายอายบานนี่
กินแล้วหนูเท้าอันนั้นน่ะ
ว้า เธอ
ทอดไข่ให้มันน่ะนะข้าวยูโมนี้ทอดไข่ให้มัน ทอดไข่ให้ ทอดไข่ให้น้อง
อายบักม่อน
อายน้องพี่โมนปะ
อายพี่บนเหรอ?